เฮ้ยโอกาวะนายเล่นอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเกมหลอนน่ะฉันอยากเล่นมานานแล้ว
เฮ้ยแล้วไงมาชวนฉันเล่นด้วยเล่า
นะสองคนเพื่อนตายอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะ
โอ้ my friend love จุงเล่นเลยดิ
จัดไป
แล้วนี่เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่าเป็นเกมไขปริศนาแล้วก็หลอนน่ะ
เมื่อกี้เสียงกิ่งหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เหรอฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย เออจริงด้วยแฮะ
สวัสดีครับ
พิซซ่าหรือเปล่าครับ
แม่งเจ๋งว่ะ
นี่พวกนายเล่นอะไรกันอยู่เหรอ
เฮ้ย มิซุกิฟุคุไรโอ้ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ยเล่นเกมในห้องคณะกรรมการนักเรียนไม่ได้นะ
นะจะเป็นไรไปเกมกำลังจะเริ่มเองนะดูสิ
เกมเกี่ยวกับอะไรเหรอ
เกมหลอน น่าสนใจดีนี่
ฮะจะสักแค่ไหนกันเชียว
ลองสำรวจดูทั่วๆให้ทั่วดีกว่า
ออกนอกห้องไม่ได้เหรอ
ยังก่อนดูให้ทั่วก่อน รหัสเหรอ
1 2 3 4 5 6
โอ๊ยรหัสบ้าบอที่ไหนเนี่ย
ลองดูก่อนสิ
ไม่ได้แฮะ ลุช
ฮะ
คนทำเกมไงโปสเตอร์บนผนังอะคนทำเกมลุชลองดูสิ
ไม่ได้เหมือนกันนะ ออกนอกห้องดี
มืด
เอากูแล้วหนึ่งกะโหลก
ห้องน้ำเหรอ อีใครไม่กดชักโครกเนี่ย
นิสัยนะโอกาวะ
เฮ้ยไรวะฉันไปทำอะไรตอนไหนเนี่ยนายของใหญ่น่าดูกดชักโครกไม่ลงเอ้ยพอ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 เลยพอ
กระจกมีหมอกขึ้นน่ะ
ใช้พ่อคนหนูเช็ดสิเออจริงด้วย
หลอนน่ะ
คืออยู่เว้ย
โอ้กุญแจ
กุญแจห้องนอนใหญ่นะ
ออกไปได้แล้ว
ไม่ก็บอกว่ากุญแจห้องนอนใหญ่ไง
ห้องนอนใหญ่ เอาไปที่ห้องนอนใหญ่สิ
ฉันคิดอะไรออกอ่ะ
อี
โอ้กุญแจหีบอ๋อหีบในห้องนอนไง
ส่วนหนึ่งของโอกาวะลงชักโครกไปแล้ว
นี่พอสักทีได้ไหมฮะ
เทียนไข
หีบใหญ่เท่าคนใส่เทียนเล่มเดียว
เทียนพรรษาละมั้ง
หมดแล้วห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วแหละ
น่าฉันว่ามันน่าจะมีอะไรนะ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงาน
ฟุคุไรจิตสัมผัส
อยู่ไหนเนาะ
ออกไปแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วแหละ
มีอะไรซ่อนอยู่ในห้องนี้อีกไหมเนี่ยนายยังไม่ได้เปิดห้องนอนใหญ่เลยนะโอเคก็ได้
หลอนแฮะ จ๊เอ๋
โอ๊ยตบทำไมเนี่ยมิสุกิ
ก็คนมันตกใจนี่
มิสุกิแต่อังโอกาวะ
ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวแม่ตบเรียงตัวเลยนี่
อะไรเนี่ยหมดแล้วเหรอ
กลับมาทำไม
เปิดไม่ออกแฮะ
ตันแระ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย จริงสิทิชชู่
ฟุคุไรสัมผัสได้ถึงพลังงาน
มีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆเลย
อย่าไปยุ่งงานหยาบอย่า
อาเบะแน่เลย
อาเบที่บ้านพี่สิ
กูไม่อยู่แล้วปล่อยกู
เกมยังไม่จบนะเว้ยมึงอยู่กับกูก่อน
อย่า
ฮะ ลูกบิดฝักบัวเหรอ
โหรอยมือมันยังอยู่เลยอ่ะ
ไปกันได้แล้ว
เออ เอาไงต่อล่ะ
เข้าห้องปิดไฟนอน
มือจับฝักบัวไว้ทำอะไรอ่ะ
น่าจะใช้กับห้องนอนใหญ่นะฉันว่า
อ้าวใช้ได้เฉยเลยแฮะ
นายนี่มันอัจฉริยะโอกาวะ
เครื่องเล่นวิดีโอ
มาดู AV กันเถอะ
อะไรอีกล่ะ
เยอะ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 
ทุกคน โถโกอ้าวเอ๊ะ
บอกฉันทีว่าฉันยังไม่ตาย
เสียงมิสุกิเกือบทำแก้วหูของฉันแตกอะ
อะไรของพวกนายเนี่ย
ทำยังกับเห็นผีอะ
ก็พวกเราเล่นเกมผีอยู่นะสิ ไหน
เฮ้ยชิมาดะ
เธอชิมาดาอย่าแย่งโอกาวะเล่นสิ
เอาเลยฉันยกให้ไหนฮะคลิกตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นน่ะอ๋อแล้วเอาวิดีโอใส่เครื่องเล่นวิดีโออะ อะไรล่ะแล้วไงมีอะไรอ่ะ แค่เนี้ยชิโถเอ้ยพวกนายมันก็แค่ปอดแหกกันเองต่างหากเล่า
เธออย่าไปว่าเพื่อนอย่างนั้นสิ
นายได้กุญแจมานะ
กุญแจเหรอ แล้วมันเปิดตรงไหนล่ะเนี่ยฮะ
ก็ไอ้ตรงลิ้นชักข้างบนไงมันล็อกอ่ะ
อ๋อ
นี่เมื่อกี้นายโดนทีวีหรือเปล่า
ฮะ
ช่างเถอะไม่ขีดใช้กับเทียนไขไง
อย่างเงี้ยเหรอ แล้วตกลงมันยังไงล่ะฮะ เฮ้ยจ้า ไอ้บ้าคิสมิ
อ๋อ
ทากายามะทำใจดีๆไว้นะ
เธอเกือบไปแล้วฉัน
โอ้ยพอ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 มีแต่พวกปอดแหกทั้งนั้นเลยนี่
นี่อย่าไปว่าสิก็มันได้จังหวะพอดีเลยนี่
เนี่ยพวกนายทำอะไรกันเนี่ย
พวกเราเล่นเกมผีแล้วนายก็โผล่มาน่ะ
คือฉันไม่ได้ถามที่ตรงนั้นพวกนายทำอะไรกันเนี่ยโอกาวะป่วยอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เที่ยงนะฉันรออยู่กับคุโรซากิแล้วก็เอมิแต่ไม่มีใครไปเยี่ยมเลยฉันเลยกลับมาหาที่นี่เนี่ย
เอ๊ะ
ฮะเดี๋ยวนะก็โอกาวะน่ะยังอยู่ตรง
เอ๊ะ